ฮ่าฮ่าฮ่าเอาละเอาละทุกคนที่อยู่ในที่นี่ล้วนเป็นแขกที่สำคัญของตระกูลหลี่ทั้งนั้น ถ้าอย่างไงซะวันนี้ถือเป็นฤกษ์ดีข้าขอจัดงานเลี้ยงต้อนรับพวกท่านสักหน่อยก็แล้วกัน ไว้พรุ่งนี้ข้าจะเดินทางไปเข้าเฝ้าองค์จักรพรรดิและขอราชโองการระดมกองทัพเอง เออนายน้อยหยุนจะไปไหนเหรอขอรับ นี่เจียหลงเจ้าน่ะคอยดูแลอยู่ที่นี่แหละข้าจะเก็บตัวฝึกฝนวิชาสักหน่อย อ๋อ รับทราบครับนายน้อยหยุนฝึกสักทีนะครับ เล่นมาหลายตอนแล้ว เฮ้ย ตัวข้านั้นอุตส่าห์ได้วิชาที่ดีที่สุดบนโลกใบนี้มาแล้วแท้ๆแต่ถึงจะเป็นเช่นนั้น แม้จะได้รับการช่วยเหลือมามากมาย ความเป็นจริงแล้วระดับพลังของข้าควรจะอยู่อาณาจักรสวรรค์ขั้นที่สองได้แล้ว ทั้งๆที่ตอนนี้ได้ดูดซับพิษของหมิงไป อีกทั้งลมปราณของพวกนักปราชญ์พวกนั้นอีก แต่ถึงจะเป็นเช่นนั้น ดูท่าว่าในตอนนี้ตัวข้าเองจะติดอยู่เพียงแค่จอมยุทธขั้นที่หนึ่งระดับเจ็ดดาวเท่านั้น เฮ้ย ดูท่าว่าตอนนี้คงต้องถึงเวลาฝึกฝนอย่างจริงจังสักที ภายในจิตวิญญาณของเขา <laughs> นี่มัน ข้าเคยเห็นคนจำนวนมากที่สร้างอาวุธซวนเพื่อที่จะสร้างโลกในจิตใต้สำนึกขึ้นมาอีกโลกหนึ่ง แต่ว่าส่วนใหญ่นั้นโลกจิตใต้สำนึกที่ถูกสร้างขึ้นโดยอาวุธซวนจะบิดเบี้ยวให้เป็นรูปร่างแบบเช่นนี้ ช่างแตกต่างกับพื้นที่ที่เสาหลักสวรรค์และโลกสร้างขึ้นจริงๆ สิ่งที่อยู่ตรงหน้าข้าในตอนนี้ราวกับว่าเหมือนยังโลกภายนอกไม่มีพิษ อ่า ถ้าทุกคนงงน่าจะเหมือนกับแหวนในสัปยุทธทะลุฟ้านะครับ แต่ก็นะ แล้วเสาหลักสวรรค์ในโลก ใครเป็นคนสร้างมันขึ้นมากันแน่ เมื่อชีวิตก่อนหน้าของข้าในอาณาจักรเทียนวู แทบจะหาคนที่สร้างสิ่งเหล่านี้ขึ้นมา คนที่ยังมีชีวิตอยู่ก็แทบจะเป็นศูนย์แล้ว เฮ้ย ช่างมันเถอะ ดูท่าว่าในที่แห่งนี้จะสามารถฝึกฝนพลังวิญญาณได้สินะ ถ้าเป็นเช่นนั้นก็ปล่อยให้ภายในจิตใจของข้าฝึกฝนพลังวิญญาณต่อไปก็แล้วกัน <laughs> ก็เพียงแค่รักษาขอบเขตในขณะที่หล่อหลอมพลังวิญญาณและร่างกายไปพร้อมๆกัน ภายในเสาหลักสวรรค์ในโลกฝึกฝนพลังวิญญาณ ส่วนด้านนอกนั้นบ่มเพาะพลังฝึกฝนลมปราณและกำลังภายใน <laughs> ไหนใครบอกว่าไม่สามารถทำสองอย่างไปพร้อมๆกันได้ล่ะ เออ แล้วมันสามารถฝึกฝนสองอย่างไปพร้อมๆกันได้ยังไงเนี่ย ใครก็ได้ช่วยอธิบายให้ข้าเข้าใจที อธิบายงั้นเหรอ ไม่มีเวลาอธิบายแล้ว แรงโน้มถ่วงสามสิบเท่า ดูท่าว่าคงถึงเวลาแล้ว ต้องใช้หินเพิ่มกำลังภายในสักที ย่า ได้เวลาดูดซับแล้วสินะ ย่า ลมปราณของข้ากำลังค่อยๆเพิ่มขึ้นอย่างมากมาย ข้าไม่คิดเลยว่าร่างกายนี้จะสามารถดูดซับ หินพวกนี้ได้ถึงแปดก้อนในเวลาเดียว ถ้าเป็นข้ากูเฟยหยางในชาติก่อน ด้วยระดับพลังเพียงเท่านี้ คงสามารถทำได้มากสุด อย่างมากก็แค่ หนึ่งถึงสอง ก้อนเท่านั้น <laughs> การฝึกฝนทั้งสามอย่างไปพร้อมๆกันนี้ ต่อให้พวกที่อยู่ระดับเดียวกันกับข้า หรือแม้แต่สูงกว่าข้า ฉะไหนเลย ลมปราณและกำลังภายในของพวกมันจะเทียบเท่ากับข้าได้ งั้นก็เอาอีก เพิ่มหินดูดซับพลังอีก รอ รอข้าก่อนเถอะ เมื่อข้ากลับเข้าสู่อาณาจักรสวรรค์ขั้นที่เก้าอีกครั้ง ฉะไหนเลยมีผู้ใดในอาณาจักรเทียนวูเทียบสู้ข้าได้อีก <laughs> ต้องดูด ดูดซับให้หมด ดูดให้หนัก ยิ่งกว่าคัมภีร์มหาเวทดูดดาวเลย เออเออ แบบนี้มัน ดูท่าไม่ดีแล้ว <laughs> บ้าเอ้ย นี่ข้านะโลภเกินไป ร่างกายในตอนนี้ไม่สามารถที่จะรับได้อย่างนั้นเหรอ ถ้าเป็นเช่นนี้ ร่างกายก็คงจะแตกออกเป็นเสียงๆ <laughs> นี่ข้าจะมาได้เพียงแค่นี้อย่างนั้นเหรอ ร่างกายนี้คงจะไม่สามารถทนต่อไปได้อีกแล้ว บ้านะ ตลกสิ้นดี กับไปแค่นี้ ถ้าทนไม่ได้ก็ให้มันตายตายไปซะ ในที่สุดข้าก็ทำสำเร็จ ตอนนี้พลังของข้าเพิ่มมาเป็นจอมยุทธขั้นที่หนึ่งระดับแปดดาว <laughs> โชคดีจริงๆที่ข้ายังมีชีวิตอยู่ นี่ฝึกตั้งนานแทบเป็นแทบตาย เพิ่มมาดาวเดียวเองอย่างนั้นเหรอ มันน้อยไปไหมเนี่ย แต่ก็นะ สิ่งที่ข้าทำไปเมื่อครู่นั้น มันอันตรายเกินไป เกิดว่าในตอนนั้นข้าเกิดตายขึ้นมาจริงๆแล้วก็ เฮ้ย ข้าไม่สามารถเล่นกับชีวิตของตัวเองได้อีกแบบนี้อีกแล้ว เกิดว่าครั้งนี้ข้าได้ตายไปขึ้นมาจริงๆแล้วก็คงไม่มีแก้ตัวเป็นโอกาสครั้งที่สามอีกเป็นแน่ เออ หยุนเซียว ขอโทษด้วยที่ข้านั้นมารบกวนเจ้า แต่ว่าในตอนนี้นั้น เออ เอ๋ เกิดอะไรขึ้นกับเจ้า นี่ตัวเจ้านั้นทะลวงไปอีกหนึ่งดวงดาวแล้วอย่างนั้นเหรอ เฮ้ย ตกใจอะไรกันเนี่ย ถ้าเกิดว่าท่านน่ะไม่มารบกวนข้า ป่านนี้ข้าคงเป็นจอมยุทธขั้นที่สองไปแล้ว บบ้านะ นี่มันเกิดเรื่องอะไรขึ้นเนี่ย เมื่อสองวันก่อนตัวเจ้านั้นก็ทะลวงเข้าสู่จอมยุทธขั้นที่หนึ่งระดับเจ็ดดาวไปแล้วนี่ มาวันนี้ทำไมเจ้าถึง เอ้ย ไม่จริงไม่จริง เป็นไปไม่ได้หรอก มองอะไรของท่านเนี่ยนี่แม้ว่าเจ้าจะกินยาไปมากมายขนาดไหน ก็ไม่สามารถทำให้เจ้าทะลวงขั้นได้รวดเร็วถึงเพียงนี้หรอกหยุนเสียว ไปไปไปตาแก ถ้าไม่มีอะไรแล้ว ท่านน่ะ ออกไปข้างนอกได้แล้วข้าน่ะจะฝึกต่อ เออ เรื่องนั้นน่ะ ช้าก่อน หลังจากที่เกิดเรื่องขึ้นกับเหล่านักปราชญ์สามคนนั้น มีนักปราชญ์บางคนที่หลบซ่อนเก็บตัวอยู่ไม่กล้าเผชิญโลกภายนอก บางคนก็แทบจะเป็นบ้าไปเลย เจียเหลียนยี่เขาโกรธมากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
กับ
ตัวเขานั้นล้มป่วยอย่างกระทันหัน เจียเหลียนยี่นั้นเขาได้รวบรวมเหล่าอาจารย์ในสำนักจอมปราชญ์ของเขาร้องขอความยุติธรรมต่อองค์จักรพรรดิ
มา
ตอนนี้พวกเขาอยู่หน้าวังหลวงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ในเวลานั้นตัวข้าเองก็เดินทางเข้าไปพบกับองค์จักรพรรดิ แต่เมื่อเห็นพวกเขาจากระยะไกล ข้าก็ทำได้เพียงแค่เดินหนีออกมาเท่านั้น นี่ตาแก ข้าถามจริงเถอะ แล้วท่านจะกลัวคนพวกนั้นทำไม ใครขวางทางพวกเราก็ฆ่ามันซะสิ เฮ้ย หยุนเซียว ตัวเจ้าเองนั้นยังไม่เข้าใจ ข้าเองก็เคยบอกเจ้าไปแล้วนี่ ถ้าเกิดว่าพวกนั้นเป็นเหล่าขุนนางติทั่วไป ข้าก็สามารถฆ่าพวกเขาได้แต่เจียเหลียนยี่นั้นเขาเป็นผู้ที่สืบเชื้อสายมาจากนักปราชญ์อันยิ่งใหญ่ของอาณาจักร อีกทั้งยังเป็นที่นับหน้าถือตาของเหล่านักปราชญ์และบัณฑิตในอาณาจักรแห่งนี้ ถ้าเกิดว่าข้านั้นฆ่าเขาหรือแม้แต่คนของเขาทุกคนภายในอาณาจักรเทียนซุยแห่งนี้ก็จะประณามตระกูลหลีของพวกเรา เฮ้ย ตาแก เขาว่าท่านนั่นแหละที่ยังไม่เข้าใจ ตัวท่านเองนั้นใส่ใจเรื่องเหล่านี้มากเกินไป ท่านนะต้องรู้สิ สำหรับเส้นทางการเดินของพวกเรา ผู้ฝึกยุทธนั้นศิลปะการต่อสู้คือที่สุด เราเชื่อในความแข็งแกร่งเท่านั้น บรรดาพวกจักรพรรดินั้น พวกเขาล้วนมาจากคนสามัญชนธรรมดา การที่พวกเขาใช้ประโยชน์จากสิ่งพวกนี้สำหรับในสายตาของข้าแล้ว เป็นเพียงแค่พวกคนสกปรกเท่านั้น เมื่อตัวข้าสามารถผ่านนภาและขึ้นไปเหยียบย่ำบนก้อนเมฆได้อีกครั้ง ใครหน้าไหนในใต้หล้านี้ มันจะกล้ามาดูถูกพูดจาใส่ข้าอีก เออ คำพูดนี้ทำเอาตาสว่างเลย ผ่านภาและขึ้นไปเหยียบย่ำบนก้อนเมฆอย่างนั้นเหรอ นี่คือคำพูดของเด็กหนุ่มจริงๆอย่างนั้นหรือ ตัวข้าเองผ่านศึกสงครามมานับครั้งไม่ถ้วน ต่อสู้กับอาณาจักรร้อยครั้งคราว ข้าเองก็ไม่เคยคิดเกรงกลัวพวกมันเลย มาวันนี้กลับมากลัวกับพวกนักปราชญ์พวกนี้เนี่ยนะ ถ้าสวรรค์รับรู้เรื่องราวของข้า คงหัวเราะเยาะเย้ยข้าอย่างแน่นอน คำพูดของหลานชายข้า ช่างสง่างามยิ่งนัก ข้ารู้ซึ้งถึงได้ว่าใจที่หวาดกลัวของข้าถูกชำระล้างแล้วในตอนนี้ เส้นทางการฝึกยุทธของข้านั้นได้กลับมาอีกครั้ง ผู้ฝึกยุทธหาจะได้เกรงกลัวต่อสิ่งอื่นใดไม่ พวกเรานั้นต้องฝ่าฟันและขจัดอุปสรรคทั้งหมดที่มาขวางเส้นทางของเราเท่านั้น วันนี้ข้านะจะไปกวาดล้างพวกมดปลวกพวกนั้น ใครกันที่มันคิดมาขวางทางของข้า ข้าจะฆ่ามันให้หมด ว่าแต่ตัวท่านเถอะ จะเอายังไงตาแก อือหือ เจ้านี่จะอำมหิตไปถึงไหนกันล่ะเนี่ย ยะ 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 เฮ้อเป็นไปได้อย่างไรกัน จิตสังหารที่รุนแรงจากเจ้าเด็กนี่ทำไมถึงกับได้มีความน่ากลัวเช่นนี้ราวกับว่าเขาได้สังหารเหล่าผู้คนมันไม่ถ้วน แม้แต่ตัวข้าที่เป็นถึงจอมยุทธขั้นที่ห้าก็ยังตัวสั่นเล็กน้อยเมื่ออยู่ต่อหน้าเขา ตอนที่ตัวข้าได้ก้าวเข้าสู่จอมยุทธขั้นที่ห้าใหม่ๆข้าเองก็รู้สึกดีใจ เหมือนกับว่านี่คือจุดสูงสุดของเส้นทางการฝึกยุทธของข้าแล้วมาจนถึงตอนนี้หลังจากที่ข้าได้เห็นความน่ากลัวของเจ้าหลานชายผู้นี้ ความคิดของข้าก็เปลี่ยนไป ดูเหมือนว่าในตอนนี้ข้าเองเพิ่งเข้าสู่การเป็นผู้ฝึกยุทธเท่านั้นสินะ หนทางข้างหน้ายังอีกยาวไกล ผู้ใดกันกล้าเข้ามาถึงที่นี่ ข้างหน้านี้คือพระราชวังประตูชั้นในของวังหลวง ไม่ใช่สถานที่ที่ใครก็สามารถเข้าออกได้ ลงจากม้าและเดินต่อด้วยเท้าซะ ย่าย่าเฮ้ย ไม่ได้ยินที่ข้าบอกเรื่องอะไรกัน ลงจากม้าเดี๋ยวนี้ หยุนเซียวยังไงเสียที่นี่ก็คือเขตพระราชวังข้าว่าทำตามที่เขาบอกจะดีกว่าลงจากม้าแล้วเดี๋ยวข้าจะเข้าไปแจ้งกับองค์จักรพรรดิเอง นี่ตาแก คืนชักช้าต่อไป มันจะไม่ทันการนะพวกเจ้าทั้งหลายนะหลีกทางข้าไปซะ ใครยังกล้าขวางทางข้าอย่าหาว่าข้าไม่เมตตานะ คำพูดนี้ข้าจำเป็นต้องเป็นคนใช้ อีกอย่างที่นี่คือเขตพระราชวังเจ้ากล้าร้องเออ หาหยุด นี่หยุนเซียว แค่สั่งสอนเขาก็น่าจะพอแล้วนี่ แล้วเหตุใดเจ้าจึงได้ฆ่าพวกเขากันล่ะยะ ยะ นี่ ข้านะเคยบอกไปแล้วนี่ ว่าวันนี้ข้ามาเพื่อฆ่า พวกที่มันคิดบังอาจมาขวางทางของข้าในวันนี้